B เนี่ย เขาก็ต้องเห็น ยานตัวเองอ่ะนิ่ง จริงไหมแล้วเขาก็เห็นระยะมันเป็นอย่างนี้เออรูปวาดเราอาจจะงงนะครับก็ไม่เป็นไร เขาจะเห็นระยะแบบนี้อันนี้คือโลก แล้วก็ดาวกีเซอร์ เคลื่อนที่ไป เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่ไป นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่มามาอาโลกเคลื่อนที่มาอยู่ตรงนี้ แล้วดาวกีเซอร์เคลื่อนที่มาตรงนี้ ในมุมมองของ B B เห็นโลกก่อนหรือเห็นดาวกีเซอร์ก่อน เราก็ต้องเปรียบเทียบนะครับว่า T T หนึ่ง prime อ่ะกับ T สอง prime เนี่ยอะไรมากกว่ากันอันนี้คำตอบก็คือ T สอง prime อ่ะมันเป็นศูนย์ ผิด T หนึ่ง prime อ่ะมันเป็นศูนย์แต่ T สอง prime อ่ะมันคือ ลบ สิบสี่จุดสองสองสอง ปีแปลว่าอันนี้น้อยใช่ไหมเวลาน้อยแปลว่า B อ่ะเห็นดาวกีเซอร์ก่อนนะนะเห็นดาวกีเซอร์ก่อน นะครับ เห็นก่อนที่ตำแหน่งอะไรที่ตำแหน่ง x สอง เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสามหก ปีแสง นะ แบบนี้ โอเคไหมแล้วก็เห็นโลกทีหลังเออเห็นโลกทีหลังก็คือ ที หนึ่งเท่ากับศูนย์เห็นทีหลัง นะครับเห็นเห็นทีหลังที่ตำแหน่งอะไร x หนึ่ง เท่ากับศูนย์ด้วยนะครับอาศัยพาม นี่คือมุมมองของ B นะ จริงๆ B มันเห็นอันนี้ก่อนก่อนเริ่มต้นนะถ้าเกิดเชื่อเชื่อตามเนี่ยนะเห็นก่อนเริ่มต้นฉะนั้นเราต้องวาดแบบ วาดรูปประมาณประมาณว่า B อ่ะมันอยู่ตรงนี้ เออ B อ่ะอยู่ตรงนี้ แล้วนี่คือตอนต้นแล้วตอนหลังเนี่ยไอ้นี่มันเคลื่อนที่มาแล้วแล้วถึงตรงเนี้ยถึงจะเป็นจุดเริ่มต้นของ B ก็คือเวลาที่ศูนย์ตำแหน่งที่ศูนย์นี่คือโลก แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ทำระยะสีดำนี้ ระยะสีดำนี้ โอเคไหม ระยะสีดำนี้ระยะสีดำเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเอา x สอง prime ลบ x หนึ่ง prime นะระยะสีดำอ่ะผมขอเขียนตรงนี้ซึ่งผลลบก็ง่ายๆใช่ไหม x สอง prime ลบ x หนึ่ง prime ก็คือก็คือตอบอันนี้เลย นะ ต่อไป ระยะทาง มันคือ อ่าระยะทางคือตัวสีน้ำเงินนี้นะระยะทางคือตัวสีน้ำเงินนี้ L prime แต่ระยะสีดำมันมันคือสุดนี่เลยสุดถึงนี่เลยเนี่ยที่เดียวกัน ถ้าเราจะอยากอยากได้ระยะสีน้ำเงินเราก็ต้องเอาระยะสีดำเนี่ยมาลบออกด้วยระยะสีแดงนี้ ระยะสีแดงเนี่ยมันก็คือระยะทาง เหมือนเหมือนเหมือนกับว่า ฟังดูยากนิดนึงนะ เออหรือหรือผมแก้แก้เป็นอย่างนี้แล้วกันมันจะได้ฟังง่ายขึ้น อ่ะระระยะ L อ่ะคือตัวนี้ ระยะทาง ของโลกกับกีเซอร์ที่ B เห็นอ่ะคือระยะ L ตัวนี้ ระยะ L นี้จะหาได้ยังไงก็คือหาจากระยะสีดำลบด้วยระยะทางที่ดาวกรีเซอร์เคลื่อนที่มานะ ระยะทางที่ดาวกรีเซอร์เคลื่อนที่มาผมเรียกเป็น S prime แล้วกันนะครับ S prime หายังไง S prime ก็เท่ากับ V delta T B อ่ะมันหยุดนิ่งมันก็ต้องเห็นดาวกีเซอร์เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ศูนย์จุดหกหก เท่าของความเร็วแสงนะ แล้วก็ delta T แล้วก็เอา ที หนึ่ง ลบ ที สอง นะ ที หนึ่ง ลบ ที สอง ก็คือเอาเอา T ตัวเยอะขึ้นลบด้วย T ตัวน้อย ฉะนั้นลบเจอลบเป็นบวกนะครับก็จะเป็น ศูนย์จุดหกหก คูณ สิบสี่จุดสองสองสอง แล้วก็ ซี วาย ก็จะจะได้เป็นปีแสงนะครับ กดเครื่องคิดเลขอันนี้อันนี้ก่อน ก็จะได้เป็น คือผลคูณของเลขสองตัวเนี่ยจะได้ เก้าจุดสามแปดเจ็ด แล้ว ซี วาย ความเร็วแสงคูณกับเวลาหนึ่งปีก็คือปีแสง นี่คือ S ดังนั้นระยะ L สี L พามสีน้ำเงินเนี่ยก็คือระยะสีดำลบด้วยระยะสีแดงนะผมก็จะเขียนตรงนี้นะ L พามก็คือระยะสีดำ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสามหก ปีแสงลบด้วยระยะสีแดงก็คือ เก้าจุดสามแปดเจ็ด ปีแสงอ่ามากดเครื่องคิดเลข ก็จะได้คำตอบเป็น สิบสองจุดหนึ่งสี่เก้า ปีแสงซึ่งก็จะใกล้เคียงกับการใช้สูตรนะครับ ถามว่าถามว่าทำไมไม่เป๊ะก็เพราะว่าวิธีตรงเนี่ยมันมีการคำนวณหลายขั้นตอนแล้วแต่ละขั้นตอนก็จะมีการปัดเลขทำให้มันไม่ค่อยเป๊ะใช้สูตรเนี่ยผมว่าน่าจะแม่นกว่าเพราะว่าใช้สูตรมันเป็นขั้นตอนเดียวไง ส่วนนี้วิธีตรงมันหลายขั้นตอนนะครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจแล้วเพิ่งจะทำ สี่จุดหนึ่ง ได้นะสรุปก็คือ B เนี่ยเห็นว่าระยะห่างจากโลกถึงดาวกีเซอร์เนี่ยคืออาเขียนข้างบนนะครับ L prime เท่ากับ สิบสองจุดหนึ่งสี่เก้า ปีแสง นะ โอเคขอลบสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกก่อนนะครับ ต่อไปผมจะใช้หลักการนี้เลยละกันนะ ใช้หลักการนี้เลยก็ขอวาดรูปใหม่ก่อน ในมุมมองของ B เนี่ยอันนี้คือตอนเริ่มต้น นะอันนี้คือโลก ในมุมมองของ B นะก็คือที่เวลา t prime ได้กับศูนย์ แล้วก็ x เท่ากับศูนย์อะไรเนี่ยนะที่ที่คำตอบเนี่ยแล้วก็ดาวกีเซอร์ ที่มีระยะห่างเพียง สิบสองจุดหนึ่งสี่เก้า ปีแสง ในมุมมองของ B เนี่ยการที่ B เดินทางไปถึงอ่ะจริงๆ B เขาต้องเห็นตัวเองหยุดนิ่งใช่ไหม แล้วโลกอ่ะเคลื่อนที่ไปทางด้านนี้ดาวกีเซอร์ก็เคลื่อนที่ไปทางนี้เมื่อ B มาถึงโลกมันก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือยานของ B แล้วก็ดาวกีเซอร์อยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่าในมุมมองของ B เนี่ยดาวกีเซอร์เคลื่อนที่นะ อ่ะเขียนตรงนี้นะในมุมมองของ B ดาว กีเซอร์ขอใช้ตัว G นะครับเคลื่อนที่ จาก ระยะ หนึ่งสองจุดหนึ่งสี่เก้า ปีแสงมาถึงตน ด้วยความเร็วเท่าไหร่ก็ต้องด้วยความเร็ว ศูนย์จุดหกหก c เนอะ ตามนี้นะอ่ะเนี่ยดาวกีเซอร์เนี่ยมันเคลื่อนที่มาปื๊ดมาโลกก็เคลื่อนที่ไปแต่โลกช่างหัวมัน ก็ก็ใช้สูตรยังไง L เท่ากับ V T เนอะ L ก็คือ สิบสองจุดหนึ่งสี่เก้า ดาวกีเซอร์มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ศูนย์จุดหกหก อันอันนี้ แอล วาย นะ แอล วาย ก็คือ ซี วาย อันนี้ C ก็ก็ C ตัด C โชโช แล้วก็ จับตัวเลขสองตัวนี้หารกัน ก็จะได้คำตอบเป็นเนี่ยประมาณ สิบแปดจุดสี่ศูนย์แปด ปี ในการเคลื่อนที่ โอเคครับก็จบตัวอย่างที่สี่ทั้งสองวิธีแล้วนะครับ